เอาละครับน้องๆทุกคนพี่ลอดช่องก็สวัสดีนะครับวันนี้พี่ลอดช่องจะเล่นสดนะ มันเหลืออีกไม่กี่แต้มนะครับพี่จะขึ้นฮิโรอิแล้วนะครับเกมนี้นะครับ ถึงแม้ว่านะครับพี่จะตายเร็วหรือตายช้าตายก่อนหรือว่าไม่ได้ขึ้นฮิโรอิยังไงพี่ก็จะเอาลงนะ น้องๆมาลุ้นกันไปกับพี่เลยนะครับไม่รู้นะครับว่าจะเล่นมือสั่นหรือเปล่านะครับ พี่พูดจริงนะครับพี่ตั้งใจไว้นะครับว่า ถึงแม้ว่ามันจะตายเร็วตายช้าพี่ก็จะเอาลงนะ สร้างความกดดันให้ตัวเองนะครับน้องๆโอเคนะครับ ยังไงครับหมอกเมืองนี้นะครับเป็นเกาะสวรรค์ใหม่นิคมรกร้างนะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
เรียกว่าเกาะใหม่ดีกว่านะครับนิคมรกร้างนะ ก่อนอื่นนะครับเราต้องดูที่แผนที่ก่อนนะครับเลือกจุดที่จะลงนะ พี่ว่าส่วนใหญ่เวลาเขาเล่นคนเดียวอ่ะเขาจะลงแบบห่างๆเมืองที่มันใหญ่ๆไง ทีเนี้ย พี่เอาไอ้นี่มาด้วยไอ้ตัวที่มันสแกนหาศัตรูนาฬิกา แต่พี่ไม่ได้เอานกมานะ พี่กะว่าพี่จะเล่นแบบระมัดระวังด้วยนะครับแล้วก็ ลงไปเนี่ยถ้าเจอศัตรูพี่ก็บวกนะแต่ถ้าไม่เจอนะครับ พี่ก็จะไม่วิ่งหานะพี่จะเล่นแบบ safe safe นะครับอันนี้พี่ลงแค่ โซโล่นะเล่นคนเดียว เมื่อกี้มันตามหลังพี่มานะ 3-4 ตัวนะครับ พี่เห็นมันอยู่ด้านหลังนะ เมืองนี้นะครับตอนนี้พี่ใช้ การมองรอบๆนะน้องเห็นดวงตาไหมใครไม่ใช้ลองไปเปิดใช้ดูนะมีประโยชน์เหมือนกันนะครับ เวลาเราโดดร่มมาคนเดียวเอาครับ เก็บอะไรได้เก็บไปก่อนเลยนะแต่ความจริงเราอย่าเพิ่งกินเห็ดนะเราไปเก็บปืนก่อนนะหาปืนก่อน พี่ยังไม่ได้ยินเสียงคนนะตอนนี้นะ เก็บให้เร็วที่สุดนะครับ ถ้าได้ปืนได้ปืนชาร์จเฟี้ยวครับ ต้นเกมได้ปืนชาร์จนะเปิดกล่องนะครับมีกล่อง จัดไป ได้ปืนชาร์จได้ระเบิด ได้ไอวอลมา1ลูก อ่ะได้ปืนยิงไกลละ พี่จะเอาปืนยิงไกลไว้ด้านบนนะก็เก็บเสียงด้วยนะครับ เราควรจะเอาปืนยิงไกลไว้ตรงไหนก็ได้นะตำแหน่งอาจจะบนจะล่างก็ได้นะครับแต่เราต้องไว้ให้มันตลอดมันจะได้คุ้นชินนะครับเวลาเราเล่นนะครับไม่ต้องมองปืนไม่ต้องมองปุ่มนะว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ มองศัตรูนะครับเราอย่าไปมองปุ่มนะ เล่นให้ชินนะพี่ลงโซนฟรีสไตล์บ่อยนะครับพี่แบบไปฝึกในนั้นนะ ให้มันชินปรับปุ่มปรับอะไร มีจุดแดงๆขึ้นแล้วนะครับซ้ายมือนะครับเดี๋ยวพี่จะวิ่งไปดูนะครับ วิ่งไปดูว่าเขาทำอะไรกันเขายิงอะไรกันนะครับ เห็นแล้วนะครับ ยังไง ต้องยิงต่อแล้วครับจังหวะนี้ไม่โดนครับ โดน เขาเจ็บนะครับตั้งไอวอลเราต้องเข้าละ อย่าให้เขาพันยานะ ถ้ามันขึ้นแดงพี่ยิงเลยอ่ะนั่นนะสวยครับเรียบร้อยนะครับเราต้องเข้าแล้วครับเขาจะแอบตอนเนี้ย เห็นป่ะ นี่แอบ โยนระเบิดไปก่อนนะครับทางซ้ายก่อนนะแล้วค่อยทางขวา เพื่อให้ศัตรูออกมาทางขวานะครับเราจะยิง ศัตรูตั้งไว้วอลนะ เรียบร้อย เรียบร้อยนั่นไง นี่ โอเคนะครับเราฆ่าได้1ตัวแล้วนะครับตอนนี้มีเงิน 1,200 นะ เราต้องดีๆนะเวลาเราฟาร์มอ่ะ อย่าช้านะครับ ให้อยู่ในที่กำบังนะเวลาฟาร์มถ้าไม่มีที่กำบังควรมี ice wall นะครับตั้งไว้เลยนะถ้าไม่มีเราเอาของเราตั้งไว้เลยนะ หรือมีโคโน่ก็กดโคโน่ก็ได้นะครับ ได้กระทะมาแล้วนะครับน้องๆ พี่ว่าพี่เอาแค่ขึ้นฮิโรอิก็พอนะเกมนี้นะ เจอก็บวกนะครับ แล้วก็ วงสำคัญนะวงอ่ะเพราะว่าวงใน patch ใหม่มันแรงมากๆเลยน้อง โอเคนะครับได้ซองชาร์จมา patch ใหม่ซอง เล่นยากมากเลยอ่ะน้อง patch ใหม่ๆอ่ะ ซองยิงไม่ค่อยตายเลยอ่ะโดนยิงแจมมาจากด้านหลังนะครับ เราต้องเข้าวงก่อนนะจังหวะนี้นะ เข้าวงก่อนนะครับยังไงเขาก็ต้องเข้าวงนะ เราโดนยิงแบบนี้เราต้องไปหาที่ก่อนนะครับในการที่จะแบบ ดักยิงมันนะ ได้รายได้วอนะครับ เฟี้ยวนะครับแต่เกาะไม่ได้นะ พี่ต้องไปซื้อเกาะ เห็นป่ะพี่จะถือปืนแล้ววิ่งอย่างเงี้ยมันยิงมามันติดกระทะนะ พี่ต้องไปซื้อเกาะก่อนนะ ซื้อเกาะซื้อไอวอลนะครับ scope พี่ก็ยังไม่มีด้วยนะเนี่ยพี่ต้องไปซื้อ scope โซโล่เล่นง่ายนะพี่บอกเลยเล่นคนเดียวอะ สบายสบายเลยอะ ตายโดดใหม่นะครับ ไม่มีอะไรมากมาย จัดไปเกาะไอวอล scope สวย สน็อกไอตัวดมอะ อย่าลืมหยิบนะครับมันไม่ได้ใช้เหรียญนะไอตัวดมอะ ถ้าเราไม่มีเหรียญเรา วิ่งเข้าตู้ได้เลยนะไปเอาตัวดมก่อนได้นะ วงบีบมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราต้องดูนะว่ามันตามเรามาเปล่านะ ไอตัวเนี้ย ตอนนี้พี่ยังไม่ได้ยินเสียงมันนะ มันอยู่ไหนครับ ตรงนี้ได้เปรียบ แวบแดงๆซ้ายมือไม่ใช่ น่าจะเป็นกล่อง AirDrop ปะเมื่อกี้แดงๆซ้ายมือ นั่นไงกล่อง AirDrop วงนะครับ ตอนนี้เหลืออีก40กว่าวินะ เราดูเวลาของวงด้วยนะ ส่วนใหญ่พี่เล่นกับเพื่อนไง แต่วันนี้พี่หยุดพี่ก็เลยมา เล่นแบบไม่รู้จะเอาคลิปอะไรลงนะก็เลย เล่น เอาเป็นคลิปที่แบบขึ้นฮิโรอินะให้ดู ถ้ามันขึ้นพี่ก็ลงเลยนะครับ แต่ถ้าไม่ขึ้นก็ลงอยู่ดีอ่ะพี่บอกไปแล้วนะ ขึ้นไม่ขึ้นไม่รู้นะครับไปลุ้นกันเอาเองนะครับท้ายคลิปนะครับว่าพี่จะได้ขึ้นหรือเปล่านะ โอเคนะครับ อ้าว เมืองหน้านี่ไม่มีที่กำบังนะวิ่งต้องระวังนะอ่ะมีรถจอดอยู่ป่ะข้างหน้าพี่เห็นละ ยิงจริง เรียบร้อยนะครับเก็บของครับผม เราวิ่งเราต้องระวังข้างหลังด้วยนะครับ เราเล่นขอบวงเราต้องระวังด้านหลังนะข้างหน้ามันต้องระวังอยู่แล้วแหละแต่ข้างหลังอ่ะ ต้องระวัง เราต้องเคลียร์หลังเราถึงวิ่งขึ้นข้างหน้าได้มันจะเล่นง่ายนะ ดีกว่าเราไปเล่นคนเดียวนะอยู่ตรงแบบเข้าวงตรงกลางอ่ะตั้งแต่ทีแรกอ่ะ มันจะเล่นยากเนี่ยเราเคลียร์หลังแล้วค่อยๆไต่วงไปเรื่อยๆนะ เล่นง่ายกว่านะ แล้วแต่น้องๆนะแต่ละคนนะแต่พี่ว่าเล่นอย่างนี้ง่ายกว่ามันได้ยิงได้คิวด้วยไง ดีกว่าเราไปกลางวงแล้วเราไปแอบนะ มันจะทำให้เราแบบ กลัวนะครับในการเล่น Free Fire นะมันทำให้เรากลัวค่อยๆ ไต่ไป มีการยิงกันแล้วนะครับด้านล่างนะครับ ที่ได้ยินเสียงนะครับ อยู่ขวามือนะข้างล่าง เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนนะ ตรงนี้ก่อน พี่สาวพี่ได้ยินเสียงเท้านะครับ เสียงเท้า ข้างหลังทั้งสองฝั่งเลยอ่ะ โอเคเจอแล้วนะครับเจอมันแล้วนะครับ มันอยู่ตรงรั้วนะครับ นั่นไงวิ่งออกมาแล้วนะครับยิงฟรีไปดีครับจังหวะนี้ตายวงครับ <laughs> มันเจ็บนะ แล้วเลือดมันลดมันตายวงนะวงมันแรงอยู่ พี่ต้องการซองชาร์จนะครับเดี๋ยวไปดูมีเปล่า โอ้ซองชาร์จซื้อไม่ได้ มันเหรียญไม่พอครับ มีทางเดียวเราต้องไปเอา น่ะมันยิงกันเห็นป่ะ เราต้องเคลียร์ตรงนี้ก่อน ยิงกันโอ้โหตั้งไอ้วอล ต้องเจาะละมั่ง วงมาครับ เข้าวงดีกว่านะ เราต้องเหลือบไปดูด้วยนะครับโดยใช้มุมมองอิสระเนี่ยเห็นปะ โอเคเหลือบไปดู เมื่อกี้แวบหนึ่งพี่เห็นนะมันยืนตัวโล่งเลยอะ ตั้งไอ้วอลมันยิงพี่ยังไงโอ้โหเรียบร้อยนะครับตายดูกันนะครับพี่จะขึ้นฮิโรอิป่ะนะ โอ้โห เหลือ12ตัวเนี่ย ขึ้นไม่ขึ้นเรียบร้อยนะครับน้องๆพี่ขึ้นฮิโรอิแล้วนะครับใน season ที่ 28 น่าจะใช่นะ ครั้งที่ 6 แล้วนะที่พี่ได้ขึ้นมานะพี่ไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะครับ ได้อันดับที่ 13 นะ ลงนะครับยังไงก็ลงนะครับคลิปนี้นะครับพี่ไม่ได้ลงมาหลายวันแล้วนะครับลงแบบสดๆเรียวๆดูบ้างนะ ก็ได้เสื้อนะครับได้ท่าทาง เดี๋ยวเรา เนี่ยเห็นป่ะได้ ซีซั่นที่ 28 โอเคเก็บของไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับพี่ขึ้นฮิโรอิ
Get too close, and you might get burned.
แล้วครับน้องๆสวัสดีนะครับ เย่